DSI เปิดโปงแก๊งรีดหัวคิวแบบนี้เรียกฟอกเงินข้ามชาติไหมคะ
อันนี้คือการฟอกเงินข้ามชาติเลย เป็นกระบวนการใหญ่มาก แล้วก็ความเสียหายเนี่ยหลายร้อยล้าน เราต้องมีการทำเอกสารรายงานระหว่างประเทศกันเป็นเรื่องปกติ พอมีการเรียกรับเงินเพิ่ม มันก็จะถูกโอนไปหาทางฝั่งกัมพูชา เสร็จฝั่งกัมพูชาจะโอนกลับมาทางไทย แต่ทุกอย่างมันผ่านบัญชีม้า ที่เห็นในข่าวก็คือฝั่งไทยอ่ะก็ต้องขอข้อมูลตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ของกัมพูชา ถ้าทางฝั่งกัมพูชาไม่ยอมตรวจสอบทางฝั่งตัวเอง ระหว่างการทูตของไทยกับทางกัมพูชาก็จะแย่ลงไปอีก เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะด้วย แล้วมันเป็นการฟอกเงินข้ามชาติ ก็คือเจ้าหน้าที่ไทยอยากได้เงินอ่ะ แต่ก็ไปฝากกัมพูชาเอาไง แล้วก็ไปวนเวียนกันไม่ว่าจะเป็นทางไหนอ่ะ สุดท้ายคือถ้าไม่มีใครเรียกรับเงินอ่ะ มันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์วนลูปแบบนี้ วิธีการนี้อาจจะดูสุดโต่งไปหน่อยนะ สมมติเรา list มาเลยใช่ป่ะ ค่าธรรมเนียมที่ต้องเสียใน5,000 บาท ไอ้ค่าบริการแบบ agent ที่ทำกันเนี่ยก็คือล็อกไว้เลย แต่ค่าบริการมันต้องสมเหตุสมผลนะ คือจะล็อกเรื่องพวกนี้ได้ แต่สิ่งที่ต้องแลกก็คือการบริการมันจะถูกล็อกไว้เหมือนกัน เพราะที่นี่มีเรื่องของสถานที่เป็นตัวเพิ่มเข้ามา เราก็จะมีสิ่งที่ต้องให้ก็คือแค่นี้เท่านั้น จะเพิ่มอะไรที่มันมากกว่านั้นไม่ได้อย่างเงี้ย